รู้อะไรไม่สู้รู้แบบนี้ครับ ผมนายภาติยะแพงลม วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมโทรคมนาคม ความรู้สึกเหรอครับ ผมรู้สึกภูมิใจมากๆครับ ที่วันนี้ก็จบสักที ลองมองย้อนกลับไป ผมเป็นเพียงนักศึกษาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตอะไรมากมายครับ ไม่ได้จบจากโรงเรียนดังๆ แต่ผมอาศัยเพียงความตั้งใจและความพยายามครับ คุณก็เป็นได้ครับ บัณฑิตเข็มทอง สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนนะครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเรียนไปทำไม ผมได้รับคำตอบจากอาจารย์ท่านหนึ่งครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของผม ท่านคืออาจารย์มนทิพาอุทานสกุลครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมโทรคมนาคมครับผม ท่านให้คำตอบไปว่า การเรียนมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือชีวิตในอนาคตได้ แต่มันเป็นเหมือนภูเขาลูกหนึ่งที่เราต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ครับ เมื่อเราก้าวข้ามผ่านภูเขาลูกนั้นไปแล้ว เราเจอภูเขาที่ใหญ่กว่า ซึ่งมันเป็นบททดสอบครับว่า คุณมีทักษะในการเอาชีวิตรอดมากน้อยแค่ไหน นั่นเป็นทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตครับ ผมประทับใจกับคำตอบของอาจารย์มาก ทำให้ผมปรับ mindset ในการเรียน ทุกอย่างคือความท้าทายครับ และเราต้องฝึกฝนครับผม บนเส้นทางของการศึกษานะครับ เป็นหนทางที่ทุรกันดารครับ ผมต้องขอบคุณผู้ร่วมทางทุกคนของผม ขอบคุณตัวผมเองที่รู้หน้าที่ของผม ว่าผมต้องทำอะไร ขอบคุณพ่อแม่ที่คอยอยู่เบื้องหลังและผลักดันทำให้ผมรู้ว่า ตัวผมเองเป็นสิ่งสำคัญของครอบครัว ขอบคุณครูอาจารย์ครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ของท่านไปอย่างดี ขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่เข้ามาเติมเต็มสีสันในชีวิต ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตครับ เพราะทุกสิ่งล้วนหล่อหลอมให้เรากลายเป็นเราในวันนี้ ผมสามารถยืนหยัดอย่างภาคภูมิใจ แม้ว่าอาจจะมีคนที่เก่งกว่าผม คนที่ดีกว่าผมมากมาย แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว มันอาจจะมีผิดพลาดไปบ้าง แต่มันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดครับ คุณต้องใจดีกับตัวเองให้มากๆ คุณต้องภูมิใจในตัวเอง และใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขครับ ผมนายภาติยะแพงลม ผลผลิตของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ในโลกใบนี้ครับ